นะแห่งความเที่ยงธรรม เป็นรายการที่จะมาพูดถึงเกี่ยวกับหะดีษของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม จากหนังสือ มะอาลิมุซซุนนะห์อันนะบะวียะห์ ที่เขียนโดยเชคอะห์มัด ซอและห์ อัชชามี รอฮิมะฮุลลอฮ์ และหะดีษที่เราจะมาพูดถึงกันในวันนี้เป็นเรื่องของ การอาเจียนในขณะถือศีลอด รายงานจากท่านอบูฮุรอยเราะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮุกล่าวว่า ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า ผู้ใดก็ตามที่อาเจียนขึ้นมาเองโดยไม่ได้ตั้งใจ ขณะที่เขาถือศีลอด เขาไม่ต้องถือศีลอดชดใช้ แต่หากใครก็ตามที่จงใจทำให้ตัวเขาเองอาเจียนขณะถือศีลอด เขาต้องถือศีลอดชดใช้ บันทึกโดยอบูดาวุด นิตรมีซี และอิบนุมาญะห์ จากความหมายของหะดีษบทนี้ ได้มีการพูดถึงการอาเจียนที่เกิดขึ้นเองโดยไม่ได้ตั้งใจ สิ่งนี้ไม่ได้ทำให้การถือศีลอดเสียหาย และไม่จำเป็นต้องถือศีลอดชดใช้ เหตุผลเพราะว่า หากบุคคลหนึ่งบุคคลใด ที่เขาอาเจียนโดยที่เขาไม่ได้ตั้งใจ เช่น เกิดจากอาการป่วย คลื่นไส้ หรือถูกกระตุ้นจากสิ่งที่ไม่สามารถควบคุมได้ เช่น กลิ่นเหม็น อาหารไม่ย่อย หรืออีกหลายๆอย่าง การถือศีลอดของเขา ก็ยังคงถือว่าใช้ได้ ตามที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า หากผู้ใดก็ตามที่เขาอาเจียนโดยไม่ได้ตั้งใจ การถือศีลอดของเขานั้นยังคงสมบูรณ์ และเขาไม่ต้องถือศีลอดชดใช้ ซึ่งจะแตกต่างจากการทำให้อาเจียนโดยเจตนา ถือเป็นการทำให้การถือศีลอดของเขานั้นเสียหาย และต้องถือศีลอดชดใช้ ดังนั้น การที่บุคคลหนึ่ง จงใจทำให้ตัวเองอาเจียน ด้วยกับการใช้นิ้วล้วงคอ สูดกลิ่นฉุนแรงๆจนทำให้อาเจียน หรือ ดื่มของบางอย่างที่กระตุ้นให้เกิดอาการอาเจียน เป็นต้น ดังที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมกล่าวว่า ผู้ใดที่จงใจทำให้ตัวของเขาเองอาเจียนขณะถือศีลอด เขาผู้นั้น ต้องถือศีลอดชดใช้ เนื่องจากเป็นการกระทำโดยเจตนา เพราะศาสนาอิสลามนั้น ต้องการให้ผู้ถือศีลอด รักษาการถือศีลอดของตนเอง ดังนั้น การอาเจียนโดยเจตนาอาจนำไปสู่การละเมิดข้อห้ามอื่นๆในขณะถือศีลอด เช่น การกินหรือการดื่ม และหากบุคคลหนึ่งบุคคลใดที่เขาอาเจียนโดยไม่ได้ตั้งใจแต่เขากลืนอาเจียนกลับเข้าไปโดยเจตนา ถือว่าการถือศีลอดของเขานั้นเสียหาย แต่ถ้าหากอาเจียนออกมาโดยไม่ได้ตั้งใจ แต่มีเศษอาหารตกค้างในปากและเผลอกลืนลงไปโดยไม่ได้ตั้งใจ การถือศีลอดของเขานั้นก็ยังคงถือว่าใช้ได้ จากสาระสำคัญที่เราได้รับจากหะดีษบทนี้คือ ศาสนาอิสลามนั้นมีความเมตตาและยืดหยุ่น ต่อผู้ที่อาเจียนโดยไม่ได้ตั้งใจ เพราะการอาเจียนโดยไม่ได้ตั้งใจนั้นไม่ทำให้การถือศีลอดเสียหาย และการจงใจทำให้เกิดอาการอาเจียน ถือเป็นการละเมิดการถือศีลอด ซึ่งต้องมีการถือศีลอดชดใช้ เพราะศาสนาอิสลามนั้นเน้นให้รักษาการถือศีลอดอย่างดีที่สุด และหลีกเลี่ยงการกระทำที่อาจทำให้การถือศีลอดนั้นเสียหาย และหากเกิดอาการคลื่นไส้หรืออาเจียน ควรปล่อยให้เป็นไปตามธรรมชาติ และไม่ต้องกังวลว่าการถือศีลอดจะเสียหายหรือไม่ เพราะตราบใดที่การอาเจียนนั้นไม่ได้เกิดขึ้นจากการตั้งใจทำให้อาเจียน การถือศีลอดของเรานั้นย่อมถือว่าใช้ได้และไม่เสียหาย ดังนั้นการรักษาเจตนาและตั้งใจที่จะถือศีลอด เพื่อแสวงหาความโปรดปรานจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาแล้วนั้น ย่อมส่งผลให้เราได้รับผลบุญจากอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาเป็นการตอบแทนอย่างแน่นอน ขออัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาทรงประทานความเมตตาต่อบ่าวของพระองค์ และไม่ทรงทำให้พวกเรานั้นได้รับความยากลำบากเกินไปในการทำอิบาดะห์ต่อพระองค์ ร็อบบิซิดนาอิลมันวะรซุกนาฟะฮมันอัลลอฮุมะฟักกิฮนาฟิดดีนวะอัลลิมนะตะวีน วัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์